กลับมาในช่วงสุดท้ายของ Most News ค่ะ คุณผู้ชมคะเราก็ยังคงเกาะติดนะคะ เรื่องของบรรยากาศที่เกิดขึ้นกับมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2557 สำหรับในช่วงนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจไปติดตามกันได้ใน
ครับ
MOST ISSUE ค่ะ
ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2557 ปีนี้ที่เชียงใหม่นั้นเรียกว่าคึกคักมากเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
และยิ่งคึกคักเข้าไปมากขึ้นเพราะว่าทางสมาคมวิทยาศาสตร์นั้นได้จัดการแข่งขันกิจกรรมชุมนุมนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ
ค่ะ
น้องนุ่มลองคิดดูว่าถ้าหากว่ามีน้องๆที่สนใจเรื่องของเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มากันเยอะๆจากทั่วทั้งประเทศบรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหน
ค่ะจริงๆแล้วต้องชื่นชมทางโรงเรียนด้วยนะคะที่จัดกิจกรรมแล้วก็ให้โอกาสน้องๆนะคะเข้ามาศึกษาความรู้นะคะในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี
นะฮะ ใช่ครับ
2557 ในครั้งนี้ที่เชียงใหม่
ใช่ครับ
ค่ะ
อยากจะติดตามบรรยากาศเหลือเกินกับน้องๆที่เป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์นะครับเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมบรรยากาศของงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะครับข้างหลังของผมนี้ก็จะเป็นในส่วนของการจัดกิจกรรม การประกวดและนิทรรศการนะครับกิจกรรมชุมนุมนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์นะครับที่จัดขึ้นโดยสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้มีการคัดเลือกหลังจากที่ได้มีการส่งผลงานเข้ามาประกวดนะครับจนคัดเลือกจนเหลือ 33 กิจกรรมนะครับนำมาเสนอในงานมหกรรมในวันนี้นะครับซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจะเป็นการจัดกิจกรรมในส่วนของน้องๆมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับจากโรงเรียนทั่วประเทศครับมานำเสนอนิทรรศการในวันนี้แล้วก็ทำการตัดสินจนผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะครับกิจกรรมภายในงานวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นนะครับติดตามได้จากรายงานครับ
ค่ะกิจกรรมชุมนุมนักวิทย์รุ่นเยาว์อะค่ะก็ตั้งจริงๆเริ่มมาตั้งแต่ปี 2535 แล้วเราต้องการที่จะปลูกฝัง ให้เยาวชน โดยเฉพาะเยาวชนที่อยู่ในช่วงชั้นที่ 3 ก็คือม.1 ถึงม.3 เนี่ยได้ รู้จักว่า รักวิทยาศาสตร์ แล้วก็รู้จักกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ว่า ในสิ่ง รอบๆตัวเราเนี่ยเราสามารถที่จะนำเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาว่าในกระบวนการนี้มันต้องมี เรื่องตั้งแต่การตั้งคำถามเขาไปสังเกตเห็นแล้วก็สงสัย แล้วก็จะมีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะเกิดกระบวนการสืบเสาะแล้วว่าจะไปสืบเสาะหาความรู้เพื่อจะหาคำตอบ อันนี้ก็คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะก็คือเราต้องการที่จะทำให้ เยาวชนเนี่ย ตระหนัก รู้ว่ากระบวนการวิทยาศาสตร์เป็นยังไง แล้วก็จะได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันเขารูปแบบก็คือนักเรียนก็จะต้องไปทำกิจกรรมเราจะมี เรียก guideline ก็คือมีคู่มือให้ว่าควรจะต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างในแต่ละชุมนุม แล้วก็นักเรียนก็ต้องทำกิจกรรมสะสมดาวไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าสะสมครบบางชุมนุมก็ครบ 20 ดวง บางชุมนุมก็ 25 ดวง แล้วแต่ว่าจะมีกิจกรรมมากน้อยแค่ไหน แล้วเขาก็จะได้เข็มได้กิตติบัตรว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์แล้ว แล้วถ้าในการทำกิจกรรมนั้นเขาอาจจะมีว่า เลือกมากิจกรรมหนึ่งที่มันคิดว่าเป็นกิจกรรมเด่น ซึ่งเขามีความคิดสร้างสรรค์ มีอะไรใหม่ๆ เขาก็จะเอามาประกวดกันค่ะเกณฑ์ก็จะเริ่มจากเริ่มแรกเขาจะต้องส่งรายงานมาก่อนว่ากิจกรรมที่เขาทำทั้งปีทำมาเนี่ยระยะเวลาที่ทำเท่าไหร่ แล้วก็ กิจกรรมภาพรวมของเขาเนี่ยทำกิจกรรมอะไรไปบ้าง แต่ละคนทำอะไรได้ผลเป็นยังไง แล้วกิจกรรมเด่นที่เขาส่งมาประกวดเนี่ยเขามีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไหม มีการตั้งสมมติฐาน มีการหาคำตอบ มีการวางแผนการทดลอง ครบกระบวนการหรือเปล่า แล้วเราก็จะพิจารณาจากรายงาน ถ้ารายงานครบถ้วนตามเกณฑ์ของเรา ก็จะถูกคัดเลือกมาให้นำมานำเสนอนิทรรศการ แล้วก็มานำเสนอด้วยวาจาอีกทีก็คือพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ก็คือรอบเดียว หมายว่า นักเรียนทั่วประเทศส่งมา เราก็จะมีการคัดเลือกตั้งแต่เดือนมิถุนา ว่าส่งรายงานมา เราก็จะคัดเลือกเสร็จเราก็แจ้งเข้าไปว่า เดือนกรกฎาเนี่ยคุณได้รับการคัดเลือก แล้วก็มานำเสนอในที่ประชุมในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ มีมานานแล้วค่ะนี่ตั้งแต่2535ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี2กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานชื่อเรื่องว่า The PVC Telescope กล้องโทรทรรศน์ชนิดหักเหแสงจากท่อ PVC ค่ะ สาเหตุที่พวกเราทำโครงงานเรื่องนี้นะคะ ก็เพราะว่าพวกเรามีความสนใจในด้านดาราศาสตร์ค่ะ แล้วก็เห็นว่า กล้องโทรทรรศน์เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่จะใช้ในการศึกษาในด้านดาราศาสตร์ พวกเราก็เลยอยากที่จะ ประดิษฐ์ขึ้นมาใช้เองนะคะ
ครับผมส่วนวิธีการประกอบนะครับก็คือนำเลนส์ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 นิ้ว ใส่ลงไปในข้อต่อที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 นิ้วครับแล้วก็ต่อด้วยท่อที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 นิ้วยาว100 เซนนะครับแล้วก็มาต่อกับข้อลด ที่ลดจาก 3 นิ้วเป็น2 เซนติเมตรนะครับต่อไปก็มาทำส่วนเลนตานะครับ คือนำเลนส์ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง2 เซนติเมตรมาต่อเข้ากับข้อต่อที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง2 เซนติเมตร แล้วก็มาต่อเข้ากับท่อที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง2 เซนติเมตรยาว10 เซนติเมตรนะครับ แล้วเราก็นำสองส่วนนี้นะครับ มาประกอบกันเราก็จะได้กล้องหักเหแสงของเรานะ
กิจกรรมชุมนุมนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ดาราศาสตร์เนี่ยค่ะช่วยให้เด็กมีคุณสมบัติของในการเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นเขามีความรู้เรื่องแสง เรื่องเลนส์เรื่องการ หักเหแสงเนี่ยเขาก็สามารถเอามาประดิษฐ์โดยใช้อุปกรณ์ภายในใกล้ตัวเขาเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้ได้ทำให้เขา มีความรู้ไปถึงขั้นในถึงของเรื่องการ literacy science คือการรู้วิทยาศาสตร์ คือรู้แล้วเนี่ยสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย แล้วก็ได้เป็นอย่างดี ค่ะ
อย่างไรก็ตาม การประกวดกิจกรรมชุมนุมนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ในครั้งนี้ จะเป็นการปลูกฝังให้เยาวชน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งรวมไปถึงเป็นการฝึกทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ อันจะเป็นแนวทางที่ดีในการพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ที่ดีในอนาคต
ก็คึกคักสมกับเป็นการชุมนุมของนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เป้าหมายสำคัญของการชุมนุมนี้ก็คือเพื่อจะกระตุ้นนะครับและปลูกฝังให้กับเยาวชนของไทยนั้น ศึกษาหาความรู้พื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์เพิ่มมากขึ้น และต่อไปก็อาจจะได้เป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ตามที่เขาคาดหวังก็ได้ครับ
ค่ะขอบพระคุณผู้สื่อข่าวของเราด้วยนะคะคุณสรนันท์เขื่อนเพชรค่ะที่รายงานบรรยากาศแล้วก็ได้นำภาพบรรยากาศของความสนุกสนานในครั้งนี้มาฝากพวกเรากันค่ะคุณผู้ชมคะคำถามประจำสัปดาห์ของเราค่ะจากภาพยนตร์เรื่องลูซี่สวยพิฆาตค่ะเป็นคำถามของเรานะคะถามว่าสารเคมีที่เข้าไปในร่างกายของลูซี่ทำปฏิกิริยากับอวัยวะใดในร่างกายมากที่สุด
ใช่ครับ
MN1 หัวใจและ MN2 สมองค่ะร่วมสนุกการผ่าน SMS นะคะ 4689110 พิมพ์คำตอบที่ถูกต้องแล้วส่งเข้ามาข้อความครั้งละ3บาทค่ะ
มาร่วมลุ้นกันนะครับ ใครส่งมากก็มีโอกาสร่วมลุ้นมากนะครับ กับบัตรชมภาพยนตร์2ใบ แล้วก็บัตรโยนโบว์ลิ่ง2ใบ
ค่ะ
มีผู้โชคดีอยู่2ท่านนะครับ
ใช่แล้วค่ะขอบพระคุณของรางวัลจากทาง Major Cineplex ค่ะยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสร่วมลุ้นมากวันนี้หมดเวลาค่ะคุณผู้ชมกับข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับ MOST NEWS อาจารย์วิชัยดิชานิสนาพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามประจำสัปดาห์ ภาพยนตร์เรื่องลูซี่สวยพิฆาต สารเคมีที่เข้าไปในร่างกายของลูซี่ทำปฏิกิริยากับสิ่งใดในร่างกายมากที่สุด MN1 หัวใจ MN2 สมอง ส่งคำตอบผ่านทาง SMS โดยเลือกคำตอบที่ถูกต้องพิมพ์ MN1 หรือ MN2 ส่งมาได้ที่ 4689110 ครั้งละ 3 บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์2ที่นั่ง และบัตรโยนโบว์ลิ่ง 2 ใบจำนวน 2 รางวัล